สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับป่าแม่เมาะ FC นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเหรียญนะครับของหลวงปู่แหวนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นย่อยของหลวงปู่แหวนนะครับและก็หายากมากๆเลยนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียน ในตลาดเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับเป็นรุ่นเรียนเก่ง ด้านหลังนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมก็พลิกมาด้านหลังนี้ก่อนครับแล้วก็เอากล้องส่องนะครับตัวกอไก่นะครับ ตัวกอไก่ด้านหลังนี้นะครับก็จะ ตรงข้างหลังกอไก่ครับก็จะเป็นทำมุมนะครับ นี่ครับ ทำมุมออกมาคล้ายๆหลังคาบ้านนะครับ แหลมๆออกมาอย่างนี้เลยนะครับข้างหลังกอไก่นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าของเก๊มันจะยุบลงไปเลยนะครับ นี่ครับเหรียญมีความตึงนะครับ มีความตึง ก็ เอาไว้เลี่ยมห้อยคอให้กับ บุตรหลานก็ได้นะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับนี่ครับ พุทธคุณรอบด้านนะครับหลวงปู่แหวน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมนะครับ นี่ ก็น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาก็ยังอยู่หลักร้อยต้นๆถึงร้อยกลางๆนะครับ ก็สภาพสวยๆนะครับก็อยู่หลักร้อยกลางๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ